รู้จักแมทธิว กู๊ด น้องชายแท้ๆแพทริเซีย งานดีจนแฟนๆอยากให้แสดงละคร ยิ่งโตยิ่งหล่อออร่าเสน่ห์มาเต็มสำหรับหนุ่มแมทธิว กู๊ด น้องชายของเจ้าสาวป้ายแดงแพทริเซีย กู๊ด ที่ล่าสุดในงานแต่งงานของพี่สาว ออร่าความหล่อของหนุ่มแมทธิวก็พุ่งเวอร์เวอร์เรียกว่าออร่ามาเต็ม ถ้าสนใจเข้าวงการตามรอยพี่สาวตำแหน่งพระเอกต้องไม่หนีไปไหนแน่นอน แต่สิ่งที่ทำเอาฮือฮาเห็นว่าจะเป็นข้างกายของหนุ่มแมทธิวนั้นที่เหมือนจะไม่ว่างซะแล้ว เพราะมีสาวหมวยหน้าใสไปงานนี้ด้วย หล่อสวยเหมาะสมกันสุดๆ แต่ในส่วนของสาวๆนั้นบอกเลยว่าอกหักซดใบบัวบกไปสิจ๊ะ แมทธิว กู๊ดน้องชายสุดหล่อของแพทริเซีย ยิ่งโตยิ่งหล่อหน้าตาดีทั้งครอบครัว บอกได้เลยว่าหน้าตาดีทั้งพี่ทั้งน้องเลยจริงๆ สำหรับครอบครัวกู๊ด เพราะตอนนี้แมทธิว กู๊ดน้องชายสุดหล่อของแพทริเซีย เรียกว่าโตและหล่อมากๆ จนเข้าวงการบันเทิงได้สบายๆ โดยแมทธิวหนุ่มน้อยลูกครึ่งไทยอังกฤษ ตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปี เขามีอายุห่างจากพี่สาว ห้า ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติโชเบอรี่ เช่นเดียวกับพี่สาวของตัวเองที่เคยเรียนในสถาบันนี้ บอกได้เลยว่าหล่อใสแบบนี้ไม่จำเป็นต้องรอให้โตก็สามารถเข้าวงการบันเทิงแบบพี่สาวได้สบายๆ สำหรับแมทธิว กู๊ดน้องชายแพทริเซีย ที่เผลอนิดเดียวเขาก็เติบโตขึ้นมาก เป็นหนุ่มหล่อซะแล้ว และตอนนี้ก็กำลังเป็นหนุ่มนอก ศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษเลยด้วย แมทธิว กู๊ดในงานวิวาห์ของพี่สาวแพทริเซียได้ควงแฟนสาวมาเปิดตัวกับครอบครัวที่งานฉลองสมรสของพี่สาวด้วย โดยเขาบอกว่าผมกลับมาไทยประมาณ สอง สัปดาห์ครับ ช่วงคริสต์มาสเป็นปีใหม่ เพื่อมางานวิวาห์ของพี่และมาหาครอบครัวในไทย เขาเผยอีกว่าสำหรับเรื่องความรักก็แฮปปี้ดี กลับมาหนนี้ก็มาหาแฟนด้วย แต่เขาไม่ชอบออกสื่อก็ไม่อยากพูดถึงเขาเยอะ พ่อกับแม่ก็โอเคครับ